ฮัลโหลสวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Zoom Sims Channel นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Thesims4 อีกแล้วนะคะ กับภาคเสริม Vampires ค่ะ ที่เราก็จะมาเล่น Vampires กันนะทุกคน เพื่อ up skill การเป็น Vampires และที่สำคัญนะคะ เราก็จะมีการเล่น Challenge Rags to Riches นะคะ ก็คือเริ่มต้นชีวิตด้วยเงิน0 บาท แต่ตอนนี้ก็มีเงินประมาณ 5,700 แล้วนะคะ EP ที่ 5 ก็รู้สึกว่ามันจะต้องมีเงินประมาณนี้หรืออาจจะมากกว่านี้แล้วนะ ควรที่จะมากกว่านี้แล้วนะ แต่ด้วยความที่เราเป็น Vampires ค่ะ ใช้ชีวิตลำบากมากนะคะ เพราะว่าเราจะต้องแบบหลบแดดมากๆเลยสุดๆเลย แต่ตอนนี้ค่ะ สิ่งที่เราจะต้องทำในวันนี้นะคะ ซึ่งเป็นวันอาทิตย์ในตอนเย็นนั้น แล้วก็เป็นวันที่ฝนตก เราไม่ควรที่จะตากผ้าไหมทุกคน เราควรที่จะเก็บผ้านะคะ ทุกคน เก็บผ้าก่อน เก็บเดี๋ยวนี้ โอเค เก็บเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าถึงตากไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรใด ๆ ตากถึงพรุ่งนี้ก็ไม่แห้งนะคะ และเสื้อผ้ากองอย่างนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะเอามาขายได้ตั้ง1 บาทเนี่ย เอาจริงคือเหมือนใช้เสื้อผ้าได้แบบว่าเปลืองมาก ก็คือใช้ไปปุ๊บแล้วแบบซักไม่แห้ง อยากจะตากตอนที่ฝนตก อ่ะ ไม่ต้องตากมันขายมันเลย อย่างนี้ก็ได้นะคะ แบบได้แค่เรานะ คนอื่นอาจจะไม่โอเคนะ แต่สำหรับลูกชายของเราไปทำงานมาตั้งแต่วันเมื่อวานนะ ก็คือยังไม่ได้มีการเปลี่ยนชุด ดังนั้นนางก็อาจจะมีการจะต้องไปซักผ้าเองสำหรับลูกชายค่ะสำหรับตอนนี้นะคะที่ EP นี้เราก็จะต้องมีการที่จะไปทำงานกันแล้วนะคะ ทุกคน ซึ่งสิ่งที่เราจะต้องไปทำงานกันนั้นก็คือคุณพ่อเราที่เราจะทำงานเป็นนักสืบนะคะแล้วเราก็จะต้องมาลองดูกันว่าจะเป็นไง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนางโดนฟ้าผ่าว่ะ แต่ว่าเราไม่เห็นตอนนางโดนฟ้าผ่าเมื่อกี้อ่ะ จะโดนฟ้าผ่าอีกหรือเปล่าเนี่ย ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะ มันก็จะคล้ายๆเหมือนกับการที่จะโดนไฟไหม้อะไรอย่างนี้ เราก็เลยเดี๋ยวจะให้นางมาอาบน้ำก่อน รีบอาบด่วนเลยเนี่ยไอ้ยายคนอย่างเงี้ย ก็คือเตรียมโดนฟ้าผ่าได้เลยนะ ไม่ยอมกลับบ้านกลับช่องเลยแต่ตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนเย็นที่เราแบบเอ๊ะ บางทีเราก็อยากจะดูดเลือดคนนะ เอาจริง ดังนั้นเราก็รู้สึกว่าไหนๆเหยื่อก็มาถึงนี่แล้วอ่ะ เดี๋ยวจะให้คุณพ่อของเรามาดูดเลือดแล้วกัน เอ๊ะ คนนี้เขาเป็นตระกูลอะไรอ่ะ เขาเป็นตระกูลกอชนะคะ เป็นตระกูลโด่งดัง แน่นอนว่าเราจะมาดูดเลือดเขา ดูดเลือดสักหน่อยแล้วกันทุกคน เดี๋ยวดูดเลือดเขาคนนี้แล้วก็สองคนนี้เลย คนนี้ก็เป็น Vampires ใช่ไหมไม่ได้เป็นนะ แล้วก็ข้างหลังนี้เคยดูดไปแล้วทีนึง ไม่เข็ดใช่ไหม เป็นการดูดเลือดที่ดูเหมือนจะเท่นะ ถ้าเกิดว่าเขาแบ่งร่มให้เราสักนิดนึงอ่ะ แบ่งร่มให้เราหน่อยดิ อ้าว แล้วทำไมไม่ดูดล่ะ เหมือนกับว่าคุณพ่อของเราก็คือดูดไม่ได้ เพราะว่ายังมึนๆอยู่กับการที่โดนฟ้าผ่าอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคน คือเรารู้สึกอับอายเบาๆเนาะตรงที่ว่าพ่อของเราเนี่ยนะ ก็คือเป็น Vampires ระดับ Grandmaster แต่โดนฟ้าผ่าง่ายๆเลย แล้วก็ใช้ชีวิตได้แบบเอาเป็นว่าอ่อนแออะแล้วทีนี้เราได้ powerpoint มาประมาณ 3 เราจะมา up skill อะไรดีให้กับคุณพ่อของเรา เราจะขอเลือกเป็นเข้าบ้านอันนี้ละกันย่องเบาเข้าบ้านนะคะ ง่ายๆ เอาง่ายๆ เอาล่ะ ตอนนี้เดี๋ยวให้คุณพ่อของเรากลับก่อน เพราะว่าดูเหมือนกับคุณพ่อของเรานั้นนะคะ เขาก็ดูเหมือนจะค่อนข้างจะกลัวการโดนฟ้าผ่า เพราะว่าโดนไปแล้วกลับมาที่บ้าน แล้วเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้อ่ะทุกคนก็คือ เดี๋ยวคุณพ่อของเราจะได้ไปทำงานแล้วนะ ก็จะเป็นการรีวิวการทำงานที่เราก็ไม่ค่อยจะได้รีวิวเลยนะ ก็คือเคยทำคลิปรีวิวแหละ แต่มันก็อาจจะแค่แบบเล็กๆน้อยๆ แล้วก็รีวิวนานแล้ว วันนี้เราก็เลยจะมารีวิวแบบจัดเต็ม คุณพ่อของเรานอน ก็จะต้องมีการเปลี่ยนเสื้อผ้าเหมือนเดิมค่ะ หน้าที่ก็คือจะต้องเป็นคุณพ่อซัก แล้วจะมาให้คุณแม่ซักไม่ได้นะ บ้านนี้แม่บ้านไม่เคยจะทำงานบ้านหรอก เราจะไม่เป็นแม่บ้านที่จะต้องมาทำงานบ้าน เราจะต้องเป็นเมียเท่านั้น แล้วคนที่จะทำงานบ้านก็คือคุณพ่อเท่านั้นค่ะ แต่เดี๋ยวให้คุณแม่ของเรามาขายภาพนี้ก่อนนะ ดูเหมือนจะขายได้ประมาณ1,000ตอนนี้ก็คือมีเงินประมาณ 6,000 แล้วอะเดี๋ยวเราจะขอเสื้อผ้านี้เราขี้เกียจซักอะขายทิ้งไปเลย เดี๋ยวรอฝนหายตกเราก็ค่อยมาซักผ้าแล้วก็ตากผ้าอะไรอย่างนี้กันให้มันสมบูรณ์นะคะทุกคน เพราะตอนนี้ก็คือทำอะไรไม่ได้จริงๆ แล้วสำหรับเงินที่เรามีประมาณ 6,000นะเดี๋ยวเราจะขอมาอัปเกรดบ้านก่อนทำเป็นบ้านชั้น2ขึ้นไปดีไหมหรือว่าจะเอาเป็นชั้นใต้ดินดีอะทุกคน เพราะว่าอย่างครั้งที่แล้วเราก็ได้มีการทำชั้นใต้ดินไปแล้วแต่เรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะคุ้มเท่าไหร่ อันนี้เลยแล้วกันนะคะ เป็นบันไดที่แบบก็ค่อนข้างที่จะถูกมากส่วนประตูเราก็เราคิดว่าน่าจะเดินได้อยู่มั้งมันไม่น่าจะบังประตูอะไรขนาดนั้นน่ะ เอาบันไดไว้ข้างในแล้วกันนะทุกคน คือเราเอาโลงศพออกมาเราลืมดูว่าคุณพ่อเรานอนอยู่ในโลงอะ <laughs> ขอโทษนะพ่อนะ เพื่อประหยัดพื้นที่นะคะ ทุกคนเราก็เลยอาจจะต้องมีการหักบันไดนี้เล็กน้อยนะ ตรงที่ว่ามันจะได้ทำให้มีพื้นที่บ้านเพิ่มมากขึ้นนะคะ แต่ว่าเราจะขอหามุมก่อน ซึ่งก็จะเป็นมุมนี้แล้วกัน แล้วข้างนอกนี้ก็ทุบออกไป หน้าต่างมาเพิ่มประมาณนี้เพื่อให้รู้สึกว่าบ้านของเรานั้นดูอบอุ่นมากขึ้นสำหรับชั้นบนนะคะ ตรงนี้เลยเราก็จะเอาเป็นนี่ เอาไว้ให้คุณพ่อได้นอนนะ เราได้แล้วข้างบน แต่ทีนี้เราก็อยากจะให้ข้างหลังบ้านเนี่ยมันดูมีอะไรนะทุกคน ก็คือมันจะเหมือนกับว่าเป็นบ้านทื่อๆแบบนี้ บางทีเราก็ไม่โอเคไหมอ่ะ แล้วสำหรับกีตาร์ด้วยความที่ก็ไม่ได้มีทักษะในการเล่นกีตาร์เท่าไหร่ เรามีแต่ไวโอลินอ่ะ เราก็อาจจะทิ้งไปก่อน แล้วเราก็ค่อยแต่งเพลงกับไวโอลิน จริงๆอ่ะเพลงไวโอลินอ่ะเราแต่งแล้วนะ เราก็เหลือแต่กีตาร์ว่ะดังนั้นเราก็ต้องเอากีตาร์กลับมาก่อนไหมอ่ะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะเอาไว้ตรงนี้เพื่อที่จะได้ให้คนในบ้านได้ฝึกแต่งเพลงจากกีตาร์นะคะ โอเค คราวนี้สำหรับบันไดขึ้นมาข้างบนน่ะ เอาจริง คือตรงเนี้ยมันสามารถที่จะอยู่ใต้บันไดได้มั้ง คือด้วยความที่ใต้บันไดตรงนี้มันสามารถวางได้ เราก็เลยเดี๋ยวจะขอเปลี่ยนบันไดเป็นแบบนี้แล้วกันนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้บ้านของเรานั้นดูมีมิติแล้วก็ดูโล่งดูกว้างขึ้น โอเคสำหรับตรงพื้นบ้านเราอยากได้ให้พื้นมันสูงขึ้นมาหน่อย ซึ่งการที่ทำให้บ้านสูงขึ้นนั้น มันก็ไม่ได้ทำให้เราเสียเงินเพิ่มนะคะ แต่เราจะเสียเงินจากการทำบันไดเพิ่มขึ้นนี่แหละ เราอยากจะให้บ้านของเราน่ะมัน แบบเหมือนกับสวยงามด้วยเหมือนกัน บางทีอ่ะเราอาจจะทำตรงเฉลียงข้างหน้าตรงนี้ออกมาเพิ่มก็ได้นะทุกคน อย่างนี้เลย เราอาจจะไม่ต้องสนใจเรื่องเงินไปสักครู่หนึ่ง เพราะว่าเราอยากจะได้บ้านที่ดีงาม เรียบร้อยค่ะทุกคนนี่ก็คือบ้านที่เราก็รังสรรค์ขึ้นมาในแบบที่ก็ยังงงงงวยงวยอยู่นะ แล้วก็ของบางอย่างก็อาจจะมีการหายไปนิดนึงนะคะ เราก็เลยเดี๋ยวจะต้องมีการจัดแจงจัดบ้านนิดนึงไปพร้อมกับคุณผู้ชมทุกคนก็แล้วกันนะคะ ในส่วนตรงข้างในตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเราก็สามารถที่จะให้เป็นมุมหลบๆก็ได้นะ เพราะว่าด้วยความที่แวมไพร์ก็คือจะเหมือนกับเป็นคนขี้อายนิดๆหรือเปล่า ก็ไม่นะ ไม่ใช่เลย เราอาจจะให้มุมนี้เป็นมุมซักรีดละกันนะคะทุกคน แล้วก็ข้างๆตรงนี้อาจจะเป็นที่ให้ซักผ้าเปียกแบบว่าซักมือกับซักเครื่อง แต่ด้วยความที่ซักมือน่ะมันควรจะอยู่ข้างนอกไหมอ่ะแล้วสำหรับข้างในนะคะ เดี๋ยวเราอาจจะต้องมีการซื้อของตกแต่ง ก็คือพวกนี้นะคะที่จะเหมือนกับว่าเอามาไว้สำหรับตกแต่งบ้านอะไรอย่างนี้ เพื่อที่จะได้ทำให้บ้านของเรานั้นดูแบบว่าไม่โล่งๆอ่ะแต่ถ้าอันนี้เอาไว้ข้างนอกก็ดีงามนะทุกคนนี่สวยงามอยู่ ตรงนี้จะเป็นพวกของให้สำหรับเราได้วางของอะไรพวกนี้ แต่ว่าเราก็จะต้องมีโต๊ะเหมือนกันนะ ซึ่งโต๊ะที่ว่านั้นก็อาจจะเป็นโต๊ะธรรมดาก็ได้ หรือว่าจะเอาวางบนเครื่องซักผ้าแบบนี้ก็ได้ ก็ดีนะ วางบนเครื่องซักผ้าอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราวางข้างบนแบบนี้เนี่ย บางทีซิมก็อาจจะไม่มีที่สำหรับเอาไว้วางผ้า แต่ถ้าเราวางหลบๆมุมแบบนี้อาจจะได้อยู่มั้ง ไอ้อันนี้นะคะ ที่เราจะต้องมีการเพิ่มเข้ามานั่นก็คือจะเป็นเตียงสำหรับให้ได้นอนกัน ก็คือจะเป็นโลงศพนะคะ แต่เราจะบอกเลยนะว่ามันจะเป็นโลงศพที่เราอาจจะวางทั่วๆไปไม่ได้นะทุกคน คือมันจะต้องมีพื้นที่ใหญ่นิดนึง อ่ะ ในห้องนี้อาจจะได้อีกสักที่หนึ่ง แล้วนี่มันก็ EP ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย คือเราก็ยังไม่แน่ใจว่านางท้องหรือยังนะ แต่เราคิดว่าน่าจะยัง หรืออาจจะท้องแล้วหรือเปล่า เพราะว่าเหมือนกับถ้าเราคลิกที่โถส้วมแล้วถ้านางมีอาการอยากจะอ้วกเนี่ย ก็คืออาจจะมีอาการท้องได้ แต่มันก็เป็นผลข้างเคียงจากการที่นางก็มี weakness นะคะ ก็คือเหมือนเป็นข้อด้อยว่านางก็จะอาจจะมีท้องเสียบ้างอะไรเงี้ย ก็เลยไม่แน่ใจว่าเป็นท้องเสียหรือว่าเป็นอาการของคนท้องกันแน่ในการอ้วกของแต่ละครั้ง ตรงนี้มันก็จะมีอีกมุมหนึ่งที่เราก็สามารถที่จะให้นอนตรงนี้ก็ได้นะคะทุกคน นี่เลยจะเป็นได้3ที่นอนแล้วข้างบนนี้ก็คือเหมือนเอาไว้สำหรับนอนเลยจริงๆ โอเค ตอนนี้บ้านของเราก็เหมือนกับพอที่จะไปวัดไปวาได้อยู่แล้วมั้งเรียบร้อย คราวนี้เดี๋ยวเราจะขอกลับมาในมุมปกตินะคะ ทุกคน ตรงที่ว่าเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้เราจะไปทำงานกันและในคืนนี้เราก็จะให้พวกเขามานอนกันค่ะทุกคน อันนี้คือเราไปเจอก้อนอะไรข้างนอกมาก็ไม่รู้อ่ะ เราสามารถที่จะเหมือนกับเป็นสิ่งที่น่าสนใจ แล้วก็ในจุดตรงเนี้ยที่เราเห็นว่า เวลาฟ้าผ่าลงมาเนี่ยนะคะ ก็คือดีอย่างตรงที่ว่ามันก็จะส่งนั่นส่งนี่มาจากฟากฟ้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วอันนี้เรารู้สึกว่าเมื่อกี้ฟ้ามันผ่าใช่ไหมเราก็เลยเดี๋ยวอาจจะต้องมีการเอามาขายไม่ได้อีกแล้ว เอ้ยฟ้าผ่าอีกแล้ว แต่ว่าตรงนี้ก็คือจะไม่ได้มีอะไรบางทีผ่าลงมาก็คือจะเป็นแค่แบบเหมือนกับพื้นไม่ไหม้เฉยๆ ไอ้พวกผลไม้ต่างๆเนี่ยนะทุกคนมันโตแล้วโดยเฉพาะกล้วย เฮ้ยทุกคนกล้วยโตแล้ว แล้วอันนี้ก็คือจะเป็นกล้วยที่เหมาะที่จะปลูกในฤดูกาลนี้ด้วยนะคะ ก็คือฤดู season นะคะ เป็นฤดู season ที่เราก็แบบเฮ้ยเหมาะมากนะ แล้วก็จะเป็นต้นกล้วยที่น่ากินมากเหมือนกัน เดี๋ยวพวกเขายังไม่ตื่นเลยอ่ะ พวกเขายังหลับกันอยู่อ่ะ แล้วเดี๋ยวตอนนี้เป็นเวลา8 โมงแล้วที่คุณพ่อเราจะต้องไปทำงาน ดังนั้นเราก็จะไปจอยการทำงานของคุณพ่อกันที่โรงพักเลยค่ะ โอเค ตอนนี้คุณพ่อของเราก็คือมาที่โรงพักแล้วเดี๋ยว อันนี้คุณพ่อเข้าไปในตึกก่อน เข้ามาในที่นี่ก่อน teleport มาก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทันนะ ไม่งั้นเดี๋ยวตุยเย่ก่อนได้ทำงานนะคุณพ่อ teleport มา โอเค เรียบร้อย หวังว่าคุณพ่อเขาจะไม่เป็นอะไรนะ และด้วยความที่มันจะมี quest ที่จะต้องทำนะคะ เราก็จะต้องทำตามตรงนี้เลยเพื่อที่จะได้เงินมา แต่เงินก็อาจจะไม่ได้เยอะมาก เพราะว่าเราเพิ่งทำงานวันแรกนะคะ และนี่คือสถานที่ทำงานของคุณพ่อ เดี๋ยวเราจะขอรีวิวก่อนเลยก็แล้วกัน ซึ่งจะเป็นสถานที่เดิมที่เราก็เคยพาทุกคนมารีวิวแล้วครั้งหนึ่ง แต่ว่าตอนนั้นก็คือนานมากแล้วอ่ะ เราก็เลยอยากจะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนี่ก็คือสถานที่ทำงานของคุณพ่อนะคะ เฮ้ยมันใหญ่ว่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นโรงพยาบาล อ้าว มันอยู่ใกล้ๆกันเหรอเนี่ยเพิ่งรู้นะ ภารกิจแรกที่เราจะต้องมาทำกันนะคะ ทุกคนก็คือ get a case assignment นะคะ ก็คือคลิกมาที่คอมพิวเตอร์ เครื่องไหนก็ได้มั้งทุกคน อาจจะเป็นเครื่องนี้ก็ได้อะแล้วก็เลือกเป็นอันนี้เลยค่ะ get case นะคะ โอเค เดี๋ยวเราให้คุณพ่อมา นี่เลยเป็นการทำงานที่เราก็เหมือนกับจะไม่ได้ทำงานลอยๆนะจ๊ะ ก็คือจะต้องมาทำงานจริงๆจังๆเลย แล้วอันนี้เขาเป็นใครอ่ะ เขาเป็น lab tech คือเขาเหมือนกับทำงานอยู่ในห้องแลบอะสิ่งที่จะต้องทำถัดมานะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ว่าเป็นยังไงเราก็กดที่เครื่องหมายตรงนี้มันก็จะมีคำขยายว่าให้เราไปที่ map ตรงเนี้ย แล้วเราก็เลือกตรงนี้เลย travel ไป ก็คือเหมือนจะไปสถานที่เกิดเหตุ มันจะเหมือนกับว่ามีฆาตกรรมอะไรสักอย่างตรงเนี้ยที่เราจะต้องมาสืบค้น โอเค เดี๋ยวเราจะมาสำรวจเลยว่าที่นี่มันเกิดเหตุอะไรกันขึ้น ก็คือตอนนี้เราจะสวมบทบาทการเป็นแวมไพร์นักสืบค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันไปเลย อันนี้จะเป็นสิ่งที่เหมือนกับเราจะต้องถ่ายรูปไปเป็นหลักฐานนะ แล้วก็จะเหมือนกับเก็บตัวอย่างไปด้วย เอ้ยเดี๋ยวมีหลายคนเข้ามาด้วยอ่ะ เขามาพร้อมกับเราเป็นเพื่อนเราใช่ไหมสิ่งที่เราจะต้องทำนะ เราก็จะต้องมาคุยกับพยานนี่เลยค่ะ ทางพยานเขาก็จะบอกว่าอยู่ทางนู้นทางนู้นอะไรอย่างเงี้ย คือมันก็มีแจ้งเตือนมาว่าทางคุณเดซี่เขาก็ไม่ได้บอกหรือว่าไม่ได้ให้พยานอะไรกับเรามามากนักนะคะ โอเค คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูอีกทีซิว่าบ้านหลังเนี้ยมันมีพยานแค่คนเดียวจริงดิ มีคนอยู่แค่คนเดียวจริงดิ เฮ้ย มันต้องมีคนอื่นอีกดิ ลักษณะอย่างนี้บ้านใหญ่ขนาดนี้ นี่ไงก็จะมีพยานอีกคนนึงนะคะ ที่นางก็ดูเหมือนกับว่าจะขี้เกียจตอบคำถามเราเหลือเกินอ่ะ เอ๊ะ อันนี้มันคืออะไรอ่ะทุกคน มันเหมือนกับว่ามันจะเป็นฝุ่นอะไรสักอย่างฝุ่นสำหรับลายนิ้วมือให้เราตรวจลายนิ้วมือ พยานที่เรายังไม่ได้ถามเราก็สามารถถามได้อีกนะ สิ่งที่เราจะต้องทำนะคะ ก็คือเหมือนเป็นการถ่ายรูปภาพหลักฐานอะไรอย่างนี้แหละ เหมือนกับว่ามันก็มีหลายที่ แล้วเราก็จะต้องหาให้เจอหาให้ครบ อย่างเช่นตรงนี้นะคะ ถ่ายให้หมด แล้วก็เก็บลายนิ้วมือให้หมดเลยทุกคน มีอีกไหมอันนี้ก็คือเราจะต้องสำรวจให้ทุกที่เลยนะ พวกกำแพงอะไรอย่างเงี้ย เราต้องเอากำแพงลงมาให้หมดเลยนะทุกคน นี่ไง มีอีกที่หนึ่งตรงนี้ที่เราก็แบบยังไม่ได้เข้ามาในห้องเด็กเลยตรงนี้ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปนะคะ โอเค แล้วก็เก็บตัวอย่างอะไรอย่างนี้ ส่วนอันนี้ก็คือสุดท้ายที่เราจะต้องทำก็คือการกลับไปที่โรงพักของเรานะคะ เหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าเราทำอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็คลิกไปที่ตัวซิมเพื่อที่จะ return กลับไปที่ police station นะคะ ก็ยังจะต้องถ่ายรูปให้ครบเหลืออีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องถ่ายอ่ะทุกคน มีอีกนะ แต่เรายังหาไม่เจอเลยอ่ะ มีอีกมุมหนึ่งที่แบบเอ๊ะ นี่ไง เปียโน นี่เปียโนใหญ่ๆแบบนี้เราไม่เห็นได้ยังไง น่าจะเป็นสิ่งสุดท้ายแล้วล่ะที่เราจะต้องมาเก็บหลักฐานกันนะ โอเค เก็บเลย เรียบร้อย อ้าว เป็นการเก็บก็คือเหมือนมาแย่งผลงานเพื่อนประมาณนั้น เอ้ย ครบหรือยังเนี่ย นี่ไงสิ่งสุดท้ายที่จะอยู่ข้างล่างตรงนี้นั่นเองนะคะ จะเป็นสิ่งสุดท้ายที่เราจะต้องมีการมาถ่ายรูปหลักฐานอาชญากรรมอะไรที่นี่อย่างเงี้ย เรียบร้อยนะคะทุกคน คราวนี้เราก็คลิกมาที่ตัวซิมใช่ไหมแล้วก็ return to police station ได้เลยค่ะ มันบอกว่าที่เกิดเหตุนี้จะถูกทำความสะอาดเมื่อคุณออกไป และคุณจะไม่สามารถกลับมาได้อีก คุณแน่ใจเหรอว่าจะออกไปตอนนี้ แน่นอนกลับมาที่โรงพักเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้เราก็มาที่เครื่องตรงนี้เหมือนกับว่าไอตัวอย่างที่เราได้มาเมื่อกี้ก็คือเอามาวิเคราะห์กัน อันนี้ก็จะเป็นวิเคราะห์ลายนิ้วมือ แล้วก็จะเป็นวิเคราะห์หลักฐานต่างๆ ที่อยู่ในที่เกิดเหตุนะคะ เป็นการวิเคราะห์นะทุกคน ก็เอาพวกเยื่ออะไรต่างๆมาใส่ แล้วก็หย่อนลงไปในเครื่องเพื่อที่จะทำการวิเคราะห์ คือเอาจริงเครื่องวิเคราะห์มันเป็นเครื่องแบบนี้จริงๆนะเปล่า มันก็เหมือนกับจะเป็นเครื่องวิเคราะห์ที่ใช้ได้ทั้งในโรงพยาบาลแล้วก็ในโรงพักแบบนี้นะคะ ทุกคนนี่เลย ก็คือเอาเนื้อเยื่อแล้วก็อะไรต่างๆ มาตรวจนู่นนี่นั่นนะ ใกล้จะเสร็จแล้วทุกคน เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ก็คือใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่หรอก เรียบร้อย คราวนี้สิ่งที่ถัดมาก็คือจะเป็นมาที่เครื่องคอมพิวเตอร์นะทุกคน เดี๋ยวเราเลือกก่อน เครื่องคอมพิวเตอร์เอาเป็นเครื่องเดิมของเราก็ได้ แล้วก็เลือกมาที่ตรงนี้เลยค่ะ อ้าว นางไปนั่งที่เครื่องนั้นแล้วอ่ะ อันนี้ก็คือจะเหมือนเป็นห้องสารวัตรหรืออะไรสักอย่างที่ดูเหมือนกับว่าจะเป็นห้องนายใหญ่นะ แต่ว่าทำไม คุณพ่อของเราเขาถึงได้แบบว่าแอบลักลอบเข้าไปดูข้อมูลหรืออะไรอย่างนี้ภายในห้องอ่ะ เฮ้ยเอาจริงเราจริงๆเราทำงานข้างในได้เอ้า เราโดนด่าเปล่าเนี่ยก็ไม่นะเขาก็ไม่ได้แบบว่าเป็นนายใหญ่อะไรแต่ว่าดูเหมือนกับเราจะโดนด่า อันนี้นะคะก็เหมือนกับมีแจ้งเตือนขึ้นมาละว่าการทำงานในวันนี้ก็คือถือว่าโอเคหลักฐานที่คุณพบก็คือเป็นประโยชน์มากต่อนักสืบที่จะรับผิดชอบคดีนี้นะคะ มันจะมีในมุมตรงนี้อีกนะคะ ที่จะมีนักโทษอะไรต่างๆนานานะ แล้วก็จะมีห้องสืบสวนสอบสวนด้วยนะ ไม่แน่ใจว่าจะใช่หรือเปล่า แต่เราก็คิดว่าน่าจะใช่นะคะ fingerprint ตรงนี้โอเค แล้วก็เลือกว่าตรวจลายนิ้วมือของคนไหนดี เราก็เลือกเป็นใครดีอะจะไปรู้ไหมเนี่ย ก็เป็นคนนี้แล้วกันนะคะทุกคน คือเราต้องรีบนิดนึงอย่ามัวแต่คุยโวโอ้อวดว่าเราได้คดีใหม่มานะ โอเค เดี๋ยวเราจะรีบไปที่ตรวจลายนิ้วมือกัน นี่นะคะนักโทษของเราก็คือออกมาจากห้องขังเรียบร้อย เขาก็จะทำหน้าที่ในการเดินมาที่ตรงนี้ เพื่อที่จะตรวจลายนิ้วมือกัน การตรวจลายนิ้วมือนะคะ ก็คือจะต้องให้คุณนักโทษของเรานั้นมาตรวจลายนิ้วมือประมาณนี้ ก็คือจะเหมือนกับเอามือมาแตะนั่นแหละ ไม่ได้ว่าเอานิ้วแตะนะ ก็คือแตะทั้งมือเลยประมาณนั้น คือมันมีแจ้งเตือนมาว่าใกล้ที่จะจบแล้วอะทุกคน ดังนั้นตรงนี้เดี๋ยวเรายังไม่เสร็จเลย อันนี้ เดี๋ยวเราจะต้องมานี่เลยค่ะ mugshot นะคะ ที่เครื่องตรงนี้ แล้วเราก็จะเอาเป็นคนเดิมคนนี้แล้วกันเนาะ โอเค มา เดี๋ยวเราเริ่มกันเลย คือในวินาทีสุดท้ายเนี่ย เราอาจจะต้องทำอะไรให้มันรีบๆนิดนึงนะคะ อันนี้ก็คือเหมือนกับว่าจะเป็นผู้ต้องสงสัยนะ นี่ แล้วก็จะมีการถ่ายรูปประมาณนี้เลย ต้องตรวจลายนิ้วมือทุกคนหรือเปล่า เราก็ไม่แน่ใจนะทุกคน เพราะว่ามันเหมือนกับว่าคนนี้อาจจะยังไม่ใช่หรืออะไรยังไง เดี๋ยวเราจะต้องลองตรวจอีกหลายๆคนนะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะทันเวลาไหม แต่อาจจะไม่ทันนะคะทุกคน แล้วในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวเราก็ค่อยมาเล่นกันอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันเนาะ แต่ว่าที่แน่ๆก็คือ เดี๋ยวเราจะมาตรวจให้มันเสร็จๆไปก่อนทีละครั้งทีละวัน โอเคเรียบร้อย ทีนี้เหลืออีกวินาทีสุดท้ายแล้วอะทุกคน เป็นการค้นหาผู้ต้องสงสัยนะคะทุกคน แต่ว่าเราพาคุณลุงคนนี้ออกมาก็ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะลองมาถ่ายรูปดู แล้วคนนี้ก็คือยืนค้างเลย แล้วเราจะต้องทำอะไรกับเขาต่อ นี่เลย เดี๋ยว เอ้ยไม่ทันน่ะ เอาจริงคือเราจะต้องตรวจคนนี้ แต่ว่าเราก็ดันไปเอาคนนี้มาเพิ่มทำไม คือเราก็แบบว่าก็ลืมแล้วเล่นมานานแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเล่นใหม่ในครั้งหน้าก็แล้วกันเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้เงินมาประมาณ 234 บาท โอเค เรากลับมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่บ้านของเรา แต่ด้วยความที่ตอนนี้เป็นเวลา 5 โมงเย็นแล้วก็ไม่ค่อยมีแดด แต่อากาศก็อุ่นๆหน่อยๆอะเนาะ ดังนั้นเราก็เลยเดี๋ยวจะให้คุณแฟนของเราที่เป็นคุณแม่เนี่ยนะ มาขายพวกดอกอะไรอย่างนี้ต่างๆ รวมถึงลูกชายด้วยนะคะ ลูกชายของเรา แต่ทีนี้เนี่ยคือเราก็มีการแจ้งเตือนว่าให้เราต้องจ่ายค่าบ้านนะทุกคน แล้วการจ่ายค่าบ้านของเราก็คือมาที่ตู้ไปรษณีย์นะคะ แล้วก็เลือกเปบิลเลยค่ะ ประมาณ 841 บาท ถ้าเกิดว่าเราไม่จ่ายเนี่ยนะคะ ก็อาจจะทำให้เราต้องแบบว่าโดนตัดน้ำตัดไฟอะไรอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวเราให้คุณพ่อมาจ่าย คุณพ่อกำลังขึ้นไปนอนก็เดี๋ยวไม่ต้องให้นอน ให้คุณพ่อมาจ่าย แล้วก็เดี๋ยวจะลายเส้นพวกเพลงอะไรอย่างนี้ก็คือตอนนี้เหมือนกับรอแค่ให้เงินเข้ากระเป๋าอย่างเดียวเลยอะเพราะว่าไอ้พวกเพลงต่างๆที่เราแต่งไปนั้นก็คือรอให้แบบว่าได้เงินมาประมาณนั้น อันนี้เราก็ขายได้แล้วด้วยนะ เดี๋ยวเราให้คุณพ่อมาขาย คุณพ่อแพ้กระเทียมแต่ก็ให้คุณพ่อมาขายคืออะไรเนี่ยงงมาก เดี๋ยวให้คุณพ่อมาช่วยขาย เฮ้ยคุณพ่อกลัวกระเทียมจริงๆ แต่ว่าคุณพ่อก็แบบทำไม่ได้ งั้นเดี๋ยวให้คุณพ่อกลับมาที่บ้าน เอาเดี๋ยวหน้าที่คุณพ่อแล้วไหมที่จะต้องมาเก็บเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้ไปซัก คือถ้าเราเอาพวกเครื่องซักผ้าหรือว่าอะไรมาเนี่ย ก็คือในการเปลี่ยนเสื้อผ้าทุกครั้งก็คือจะต้องมีการเอาไปซักตลอดเว อันนี้คือใครวาดเอาไว้อะคุณแม่ใช่ไหมเดี๋ยวให้คุณแม่มาวาดภาพรอระหว่างที่เครื่องซักผ้ามันหมุนๆก็แล้วกัน ส่วนไอ้ที่การแต่งเพลงก็จะเป็นหน้าที่ของคุณพ่อที่เราจะให้คุณพ่อมา practice นะคะ แต่ว่าเราก็อาจจะต้อง practice บ่อยนิดนึงตรงที่ว่าเราจะได้มี skill ในการแต่งเพลงที่แต่งจากกีตาร์นะคะทุกคน และสำหรับลูกชายของเรามีเพื่อนโทรมาแหละ เขาบอกว่าเขาจะมา hang out อ่ะ แต่เราคิดว่าเราก็เชิญมา hang out แล้วก็มาหลอกดูดเลือดเขาดีมะ นี่เลยเขามาแล้ว เป็นเพื่อนนะทุกคน แต่ว่าเราก็จะมาขอดูดเลือด ดูดเลยลูกขา แต่ว่าลูกชายของเรากำลังช่วยเก็บเกี่ยวพวกพืชพันธุ์ต่างๆ อะไรอย่างนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมาทันคุณเพื่อนของคุณลูกชายเขาได้ไหมอ้าว เข้ามาโดยที่ยังไม่ได้ทันจะบอกเลย อาจจะพ่อแม่ของเราอนุญาตให้เข้ามาก็ได้ โอเค คุณแม่ของเราก็อย่าเพิ่งคุยแล้วกัน วาดภาพให้มันเสร็จๆไปเลยแล้วกันนะคุณแม่ ส่วนไอ้ตรงเครื่องซักผ้านี้ก็ดูเหมือนกับว่าจะซักเสร็จแล้วแหละ เดี๋ยวจะเอามาปั่น เอ้ยไม่ใช่สิ ยังไม่ได้ซักเลยคุณแม่ คุณแม่ลืมที่จะซักมันอะเดี๋ยวซักก่อนแล้วกัน คืนนี้เราก็เลยเดี๋ยวอาจจะต้องขอให้คุณพ่อคุณแม่ได้ไปวูฮู้กันอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากจะได้ลูกสาวจริงๆอ่ะทุกคน แล้วก็เพื่อเพิ่มความสัมพันธ์ของเราด้วยนะคะ การโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ย โอเคสำหรับไอ้เครื่องซักผ้านี้ในวันนี้อาจจะต้องซักให้มันเสร็จๆ แล้วก็เอาไปตากข้างนอก เพราะว่าดูเหมือนกับว่าคืนนี้ก็คือฝนไม่ได้ตกนะทุกคน โอเค ดูเหมือนกับจะเสร็จแล้วล่ะ คุณแม่ของเราก็คือจะเป็นจริตการตากผ้าที่ก็จะเหมือนกับคุณพ่อเลย ประมาณนี้เลย โอเค ตากเรียบร้อย หวังว่าคืนนี้จะแห้ง น่าจะแห้งนะ แล้วก็สำหรับคุณพ่อของเราก็คือน่าจะ practice อีกนานนะคะ สำหรับเพื่อนคนนี้เป็นเพื่อนลูกชายอ่ะ คือเราก็ยังไม่ได้ที่จะให้นางมาดูดเลือดอะไรอย่างนี้เลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะให้นางมาดูดเลือด แต่ว่าก็ดูดไม่ได้นะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือรู้สึกว่าเมาไอกาลิกอ่ะ ดังนั้นมันอาจจะไม่ได้ทำให้เราขายได้ดีขนาดนั้นนะ รายได้จากการขายกาลิกอ่ะ เราก็เลยเดี๋ยวจะต้องมีการแบบว่าเอาขายทิ้งเลยได้ไหมทุกคน นี่เลยเซลล์ทิ้ง เพราะว่าถ้าเกิดว่าจะให้พวกนางมาเก็บก็คงจะ แบบว่าอารมณ์เสียอะไรแบบนี้กันไป โอเค เราเอา garlic ทิ้งแล้ว ตอนนี้คนในบ้านก็คงจะดีขึ้นอาการดีขึ้น ดังนั้นเพื่อนคนนี้วันนี้เขาอาจจะโชคดีอาจจะยังไม่ได้เป็นเหยื่อเราในคืนนี้นะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะให้ลูกชายนะขึ้นมานอนข้างบน เพื่อที่จะเพิ่มพลังนู่นนี่นั่นนะ แล้วก็สำหรับคุณพ่อของเราที่ก็ได้มีการสะกดจิตเพื่อนของนางนะ คือแบบในการสะกดจิตนั้นก็คือจะทำให้ energy ลดลงด้วย แล้วคุณพ่อของเราก็คือจะขึ้นไปนอนแต่ว่าเดี๋ยวก่อนคุณพ่อเราอยากจะ try for baby กับคุณแม่เอมม่าของเรานะคะทุกคน เราก็เลยเดี๋ยวจะต้องเรียกคุณแม่ของเรามา คุณแม่ของเราก็คือตอนนี้เริ่มหิวเลือดเบาๆแล้วอ่ะ อาจจะต้องเดี๋ยวให้คุณแม่ของเราไปดื่มเลือดเบาๆเล็กน้อยด้วยเหมือนกันนะ แต่ตอนนี้คุณแม่นี่นะ เธอเราไปวูฮู้กัน เพราะว่าตอนนั้นดูเหมือนกับว่าเรา try for baby ไม่สำเร็จ เราก็เลยเดี๋ยวจะไป try กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอ้โห เป็นอะไรที่เซ็กซี่มาก ว้ายเป็นการวูฮู้ที่รอบ2ที่เราก็แบบว่ามาลุ้นกันว่าจะสามารถท้องได้ไหม ก็เดี๋ยวพอวูฮู้เสร็จเราก็จะไปตรวจครรภ์กันเลยนะคะ ซึ่งเราก็จะขอบอกนิดนึงนะคะ ตรงที่ว่าแรกๆเนี่ย EP แรกๆ 1 2 3 4 5 6 7 อะไรอย่างเงี้ย ก็คือเราคิดว่าเราอาจจะต้องหาเงินให้ได้ประมาณนึงเพื่อที่จะสร้างบ้านอะไรอย่างนี้ได้ ซึ่งตอนนี้เราก็ได้บ้านที่ถูกใจเกือบๆจะถูกใจนิดนึงมาแล้วล่ะ เราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราอาจจะ หลังจากนี้นะคะ เราก็จะเริ่มที่จะเล่นการที่แบบ up skill การเป็นแวมไพร์ให้แบบเต็มที่แล้ว โอ้โห เขินนะเนี่ย ถ้าเกิดว่าลงมาท่าแบบนี้ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเล่นในรุ่นลูกของเรา ถ้าเกิดว่าเรามีเงินมากพอกว่านี้สักนิดนึงแล้ว คราวนี้สำหรับลูกสาวของเรา เราอยากได้ลูกสาวทุกคน เดี๋ยวเราจะมาลอง test ดูซิว่าจะสามารถท้องได้ไหม แล้วก็ไอ้รูปวาดนี้วาดเสร็จแล้วมั้ง โอเค เดี๋ยวให้คุณพ่อของเราลงมาขายนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นคุณแม่กันว่าคุณแม่จะสามารถท้องได้ไหม อันนี้ก็คืออยากท้องจริงจังแล้ว แต่ว่าสิ่งที่เราอยากจะได้ลูกสาวนะ เย้ ได้ลูกแล้วแต่ยังไม่ได้ลูกสาวนะ คือเราอยากได้ลูกสาวเพราะว่าลูกคนโตของเราเป็นลูกชายแล้วไง ลูกสาวของเรานะคะ ถ้าเกิดเราอยากจะได้ลูกสาวนะ ก็คือเราจะต้องกินสตรอเบอรี่ค่ะ ดังนั้นใน EP หน้าเราอาจจะต้องไปตามหาสตรอเบอรี่กันนะคะ เป็นภารกิจที่เราจะไปตามหาสตรอเบอรี่และไปตามหาเหยื่อในนอกเมืองของเรากันด้วย เราจะออกจากนอกเมืองไปแล้วนะ หมายถึงไม่ได้ออกไปอยู่ขนาดนั้นก็คือเหมือนออกไปเที่ยวเล่นนอกเมืองแล้วก็ไปหาเหยื่อมนุษย์ที่นอกเมืองอะไรอย่างนี้ เพราะว่าบางทีมนุษย์ในเมืองของแวมไพร์อาจจะไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นนะทุกคน เราก็เลยเดี๋ยวอาจจะต้องมาเจอกันใน EP หน้า แล้วก็ไปท่องโลกกว้างกันนะคะ และในวันนี้เราอาจจะต้องลาทุกคนไปก่อน วันนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆ ไม่ได้เยอะอะไรมากนะ เพราะว่าเราก็เหมือนกับว่าจะเน้นการที่แบบให้สามีของเราไปทำงานเป็นนักสืบนะคะ แล้วใน EP หน้าเราอาจจะมาทำงานเป็นนักสืบอีกทีหรือเปล่า เพราะว่าเราจะได้มีการศึกษางานของเราให้เต็มที่ ถ้าเกิดว่าตำแหน่งเราสูงขึ้น เราก็จะมีเงินสูงขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ โอเค แล้วในคลิปหน้านะคะ เราก็มาเจอกันใหม่นะ แล้ววันนี้ต้องลาไปก่อน ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะ กด Subscribe ให้ด้วยเนาะ แล้ววันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน บุยบุย